ถ่ายคลิปเรียบร้อย
เออเดี๋ยว
โซเชียล
อย่าไปลงหมอติ๊กต็อก มื้อเช้าเขาประกาศว่าปลาเสียเนาะ
อืม
ลงเพียรวะเพียรมันกอก
เลิกอยู่บ่สาแนวนี้
นึกว่าใช่
เนี่ยหมอเวียงมาเล่นน้ำเรื่อยอยู่บ่นี่
เอาไปสิไปลงน้ำซาเลยมันหน่อยอยู่
ฮะ
บ่ได้ไปหลุดไม่แค่แล้ว
ยาหลายบ่
มันจะมาวันเนี่ยไปเก็บเนี่ยเออว่างั้นปลาเลย
บ่ยามันหลายบ่
บ่บ่ได้ฉีดจักเทื่อ น่าท่านก็บ่ฉีดยาเลยนะบ่
มาวันแตกว่ะ
บ่รู้แหล้วกูว่านแหบ่เป็นเนาะ
กูเบิ่งแล้วกูว่าวันบ่แตก
เออเดี๋ยวกูบาดให้มันเพื่อนเดี๋ยวกูให้มึงจับ
คันสิซวบปึ๊บนี่คันซวบแล้วก็
กูว่าบ่แตก
กันกัน ใส่ละเชือกบาดนี้
กูว่าวันบ่แตกนะเว้ย
มามามานี่เพื่อนมึงมานี่
กูเบิ่งเอ็นตาเดี๋ยวห้าวขึ้นมา
มึงลงมา
จักเม็ดนะ อืออือมันก็บ่ให้ไปนั่นมัน กระเป๋าเงินล้านเลย
มึงหูจักบาแดก
เงินพันกระเป๋านี่เป็นล้านเลย
บาแดกมีแผลเสมอ
เงินเขา
เงินเขา โอ้ เดือนละ สามแสนเนาะ
หาเงินให้เขา
หาเงินให้เขาเนาะ เจ้าของเลยละหมื่น โอ้กูอยากหัว
กระสอบมาแล้วเนาะ
เรียกว่ากระเดือด
จะปากจะปาก เขามาพี่มึง
อิหยังนี่ปลาข่อบ่
บอลลบ ลบลบไอ้บอล
ป๊าดนี่คันปลาเข็งตัวแบบนี้บ่ตัวบักไก่อยากได้นี่
บ่เข็ง
มันว่าหมอเทศไปยังไง
เออ
คันตัวบ่ใหญ่ก็ปล่อย
ยับออกให้กูไปก่อนสู้
เอ้อ
เอาปลาขาวปลาขาวบ่เอานู่นอืม
โยนใหญ่มันโยนมันตายเด้อน่ะคันโยนมันไปดีดีแหน่
กูต้องการปลาเข็ง
เอาใส่ในกระสอบเบิดอ่ะ
โอ้ย
จะไปต้ม
เออ
โอ้ย
จับจับ
จับติล่ะ นี่มันบ่ทันเต็มที่เด้อกูเบิ่งอยู่นี่ ปลาเข็งนี่
สุดแล้วเพื่อนปลาหมอเทศเลยครับ
มันได้มันได้ทำ
ปลาหมอเทศสี่ปลาสี่ตัวโลห้าตัวโล
ส่ำนี้บ่
จักเดือนเลย มันเลี้ยงไว้จักเดือน
ฮะ ก็เที่ยงแค่หนาแล้วประมาณ
บ่บ่
มันก็ประมาณ
พอพอสามเดือนนะ
บ่ปลาประมาณสี่เดือน
ปลาอันนี้มันปลาหยังนี่ปลาสร้อยบ่
ปลาตะเพียน
ฮะ
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนมันนี่
คันมันใหญ่นี่มันลาบแซ่บแท้เดะตัวหนึ่งนี่พอเลยแม่นบ่ลาบหนึ่งแม่นบ่ซาย คันแม่นสาเขาเจ้าเลี้ยงดีดีแหม
แม่น กูไป
โอ้
กูไป
แป้นนี่ยาวฮอดพี้ตั่วนี่
กูไปติดตัวแหเขา
เอาใส่เอาใส่เอาใส่ไอ้กระสอบ
เอาใส่กระสอบมันสิบ่ได้
บ่กูสิเอาปลาเข็ง
พูดพูดตัวใต้หุ่น
มันสิเอาแต่ปลาเข็งเดะเดี๋ยวนี้
ตอนวันหอดเนาะ
ทำมา กูติดตัวแหเข้าไปแล้วกูไปสั่งเข้าไปพันหาแหสานมือ
มึงไปไปหาฟองเจ้า
ไป บอกว่าหูเรื่องกูเดี๋ยวกูจะ มันก็สิหูอยู่ตัวมึงอยู่นี่มึงก็สิหูอยู่
วันเนาะ เออ อยู่บ่ตายแล้วกัน
มันขี้คร้านบอกนั่น
ไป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 
สอง ใส่แก้มใส่สองแต้มเนาะ
เฮ้ย
ตัวนี้นับแต่ปลาเข็งบ่
นับได้ไปเคียงแล้วเนาะ
โอ้นับแต่ว่าเสียง
โอ้กูก็อยากโลกโซ่กันนะเว้ยโอ้กูบ่เอาหรอกเว้ยคัน
บอกเลย
คันกูโซ่นี่บักบอลต้องจับทั้งพี่ทั้งพี่ลงน้ำนำกันสองคนจั่งสิได้
บอก บอกเรื่องจับเสือกหนึ่งวันเนี่ย
เออบ่แล้วบักนี่บอลจับส่วนนี้กูจับส่วนนี้ย่างลงไปน่ะ
มึงว่ากูเป็นลูกกูเด็ก
หืม หนูแย่ต่อย
ไม่ดื้อได้ไงลูกไข่ เนี่ยก็อัน ว่าว่าสุดอันนี้ยังก็แค่